ตู้เย็นเราไปส่งของไป
สวัสดีครับผมดีเจบอม JOKMOK นะครับวันนี้นะฮะวันที่ 28 ตุลาคม 2559 ตรงวันศุกร์ครับผมคลิปที่ 2 วันนี้เรามาดูคุณป้าครับทำแกงเขียวหวานเมื่อกี้เป็นไงครับน่าทานมากเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปหาคุณป้ากันเขาบอกว่าทำคนเดียวด้วยครับมาฮะเชิญครับ
อ้อน
คุณโจ๊กสวัสดีครับคุณโจ๊ก
อ้าวสวัสดีครับ
มาทำอะไรมาทำอะไร
อ๋อเนี่ยมาหาป้าเขา
มาหาป้าทำ
แกงเขียวหวานอร่อย
อร่อยมากนะ
แถวนี้เขตหัวกระบือที่นี่ที่เดียวเลยครับ
ทำเยอะไหม
เยอะมากเลยครับ
เยอะมากเลย
โอ้สำหรับประชากรเป็นแสนๆในวันพรุ่งนี้
นะ โอ้ในวันพรุ่งนี้นะฮะพี่น้องประชาชนจะมาหาพ่อหลวงของเรา
ครับผม
แล้วเราก็ไปทำดีเพื่อพ่อกันด้วยนะครับโอ้พูดแล้วขนลุกเลยคุณป้าสวัสดีครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ขนลุกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมป้า วันนี้กำลังทำข้าวอยู่เลยทำอะไร
ตักข้าวจากลูกค้าหรือจากเลี้ยงค้ามา
อ๋อให้กับลูกค้า ก็แสดงว่าเมื่อกี้แกงเขียวหวานคุณป้าทำหลายคนเลยสิ
ทำคนเดียวเอง
อุ้ยตายห่าตอนเห็นตกใต้ถุน <laughs> ทำคนเดียว เชื่อ
สู้เพื่อพ่อหลวงเรา
พ่อหลวงเนาะ
จ้ะ
รักพ่อหลวงไหมครับ
รักมาก
รักมากนะครับทีนี้เราก็จะทำดีเพื่อพ่อกันเนาะ
มาก จ้ะ
นะเอาแกงเขียวหวานแล้วก็อะไรครับผม
แล้วก็ซุปหน่อไม้ลูก
มีอะไรอีก ซุปหน่อไม้นะครับสองอย่างนะครับคุณป้า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สองอย่างนี้คุณป้าทำคนเดียวเลย
คนเดียว
นะคุณป้าชื่ออะไรแนะนำตัว
ฟูด
คุณป้าพุทธนะครับคุณป้าพุทธอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะฟูดค่ะ
แถวเนี้ย
วัดหัวกระบือจ้ะวัดหัวกระบือหลวงพ่อโตวัดหัว
หัวกระบือ หัวกระบือนะครับนี้เราก็จะไปร่วมกันนะครับมีคุณดึงด้วยคุณดึงเอาถือไฟนะคุณปอกนะฮะไปร่วมกันนะฮะนี่ดูหน้าตาแต่ละคนนะ
ชื่อเต็มคุณโป่งเลยฮะชื่อเต็มเลยฮะ
ชื่อโป๊กโปกครับ
โป๊ะโป่ง
นะฮะโป๊กโปกนะฮะที่จะไปร่วมกันนะครับแล้วคุณหนึ่งด้วยนะครับวันนี้เราอยากให้นะครับพี่น้องประชาชนหลายๆคนนะครับรับทราบนะคลิปนี้คลิปที่2ที่เรามาดูกันคือแกงเขียวหวานเดี๋ยวคลิป3เราไปดูอะไร
โอ้เดี๋ยวเราจะไปดูส้มตำ
ส้มตำโอ้โหส้มตำนี่เขาบอกว่าทำทั้งหมดกี่ครก
ครับผม เอาโอ้เยอะมากเยอะมากบอกไม่ได้ต้องไปดูเลยไปดูเลยครับผมใช่ท้องสนามหลวงเลย
เยอะมากแล้วจะไปตำสดกันเลยไปตำสดกันที่ ท้องสนามหลวงเต็นท์ที่
อ่า 39 39
เมื่อวานเลี้ยงพระ
39 นะฮะ
นะครับ 39
เลี้ยงพระข้าวเหลือ
เต็นท์ร่วมกตัญญูของพี่บินบรรลือฤทธิ์หรือหลวงพี่บรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็คุณจักรบุ๋มเชิญยิ้มด้วยนะที่จะไปกันเดี๋ยวคุณป้าเดี๋ยวเราได้ไปไหมคุณป้าได้ไปกับเราไหมอ่ะ
อ่า ฮะ ใช่ครับ
ไปสิ
ได้ไปไหม
โอ้โหดีมากเลย
อุ้ยไปไหน
ไปน้ำหลวงอ่ะไปแจกข้าวไป
ไปสิคะโอ้โห
โอ้โห
นะ
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยคุณป้าไปกี่โมง
น้องมารับเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น
ป้าพุธ
เออตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งครึ่งมารับได้ครับผม
อ่านตีหนึ่งครึ่งประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคุณป้าเจอกันนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะเราเจอกันแน่นะสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่
ได้ค่ะ
29 นะที่เต็นท์ของคุณจักรบุ๋มหรือคุณพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับเต็นท์ร่วมกตัญญูนะครับซึ่งเป็นเต็นท์2เต็นท์เต็นท์39กับเต็นท์40นะครับเราจะไปร่วมกันอยู่ตรงนั้นไปแจกให้พี่น้องประชาชนที่ได้มาจากต่างประเทศก็ดีต่างจังหวัดก็ดี
ใช่ครับ ครับผม เราจะไปอยู่ระหว่างเต็นท์39กับ40ใช่ไหมครับ
ครับ 39 40มี2เต็นท์ติดกันคุณจะแหมคุณจะพาผมเพี้ยนนี่ครับนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคลิปที่3คือส้มตำนะฮะแล้วรอสักครู่นะครับ
ส้มตำ ครับ